ประกอบการพิจารณา ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ดีเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประชาสัมพันธ์ ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ การประชาสัมพันธ์แบบออนไลน์ จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ไลน์ ยูทูบ ของทางห้องสมุด จำนวน สามสิบหก ครั้งต่อเดือน มีผู้เข้าชมทั้งสิ้น เก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน การประชาสัมพันธ์แบบออฟไลน์ เป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ ร่วมกับ สกรระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย และการไปจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย จำนวน ห้า ครั้งต่อเดือน รวมเป็น หกสิบ ครั้งต่อปี องค์ประกอบที่ สอง ลักษณะทางกายภาพ มีการบริหารจัดการพื้นที่การเรียนรู้ ร่วมกันสำหรับบริการสมาชิกและผู้ใช้บริการห้องสมุดได้อย่างเหมาะสมในการใช้งานและการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้ง มีการจัดบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกรอบอาคารห้องสมุดได้อย่างเหมาะสมเอื้อต่อการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ สาม การให้บริการ มีการให้บริการที่สะดวก รวดเร็ว และทันสมัย เช่น บรรณารักษ์หรือเจ้าหน้าที่ให้บริการที่รวดเร็ว มีบริการโทรหรือพิมพ์ข้อความสอบถามหนังสือที่ต้องการว่ามีหรือไม่ก่อนเข้ามายืม หรือให้บรรณารักษ์นำหนังสือไปส่งให้ถึงบ้าน อีกทั้งยังมีการไปส่งผู้ใช้บริการถึงบ้านด้วย มีการให้บริการเชิงรุก เช่น การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ทั้งห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด บ้านหนังสือชุมชน โรงเรียน ร่วมกับภาคีเครือข่าย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นต้น องค์ประกอบที่ สี่ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ได้ทำการสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย โดยการจัดทำแบบสำรวจความต้องการสื่อ หนังสือ ที่จะให้ห้องสมุดจัดบริการ และจัดทำแบบสำรวจความต้องการเข้าร่วมกิจกรรมกับทางห้องสมุด มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งในแผนได้จัดทำโครงการจำนวน ห้า โครงการ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้สำหรับคนทุกช่วงวัยด้วยรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสม เช่น การจัดกิจกรรมให้กับเด็ก เยาวชน นักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป ผู้สูงอายุ ทั้งภายในและภายนอกห้องสมุด มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เป็นประจำทุกเดือน เช่น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้วิธีการทำกระทง กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กิจกรรมพี่ค้างคาวชวนรู้ กิจกรรมสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ต่างๆ กิจกรรมตอบคำถามความรู้ในเรื่องต่างๆ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการ Co-Learning Space มีระดับความพึงพอใจร้อยละ เก้าสิบจุดเจ็ดเก้า มีการจัดทำสรุปผลการจัดกิจกรรม และรายงานผลการจัดกิจกรรมของโครงการ องค์ประกอบที่ ห้า มี Best Practice และสามารถต่อยอดเป็นนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ มีการพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เป็น Best Practice จำนวน สอง กิจกรรม ได้แก่ หนึ่ง การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบออนไลน์ ภายใต้กิจกรรม Read and Share เผยแพร่ของดีประจำอำเภอบ้านด่านลานหอย ได้นำไปเผยแพร่ในหนังสือ Best Practice สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรในเขตภาคเหนือ สอง กิจกรรม ไลฟ์สตรีมส่งเสริมการอ่าน ได้นำเสนอผลงานที่ประสบความสำเร็จและมีความโดดเด่น ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการประชุมชี้แจงการดำเนินงานโครงการปรับปรุงห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space องค์ประกอบที่ หก ผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบ้านด่านลานหอย มีจำนวนผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม มากกว่าเป้าหมายที่กำหนดจำนวน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน มีการยกย่อง ชมเชย เชิดชูเกียรติภาคีเครือข่าย โดยส่งชื่อภาคีเครือข่ายที่ปฏิบัติงานดีเด่น เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ภาคีเครือข่าย โดยได้รับการยกย่อง ชมเชย เชิดชูเกียรติ ดังนี้ หนึ่ง สวนสมุนไพรวัดวังตะคอ ตำบลวังตะคอ อำเภอบ้านด่านลานหอย ได้รับการคัดเลือก การปฏิบัติงาน กศน.ดีเด่น ระดับกลุ่มสำนักงาน กศน.จังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสาขาภาคีเครือข่ายของภาคเอกชนดีเด่น สอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านด่านลานหอย ได้รับคัดเลือกการปฏิบัติงาน สกร.ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลสาขาภาคีเครือข่ายภาครัฐดีเด่น สาม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าย้อมดินถิ่นก่อนประวัติศาสตร์บ้านวังหาด ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบระดับประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถุงคล้องทรัพย์ ได้ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับประเทศ